อะมาพูดถึงเรื่องพลังงานเงินกันบ้างทีนี้วันนี้นะคะวันนี้นะคะคุณจะรู้เคล็ดลับแล้วนะถ้าไม่ได้เป็นการสอน NLP ไม่บอกนะที่รักไม่บอกนะคะฟังให้ดีนะคะเงินเขามีพลังงานเมื่อไหร่ที่คุณจ่ายเงินออกไปแบบรู้สึกขาดแคลนยกตัวอย่างจะจ่ายค่าเงวด,ดอรถถึงเวลาจ่ายค่างวดรถอีกแล้ว จะจ่ายค่าเทอมลูกเฮ้ยต้องจ่ายค่าเทอมลูกอีกแล้วค่าเรียนพิเศษลูกอีกแล้วค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อีกแล้วคุณรู้ไหมเงินจับพลังงานในตัวคุณได้ยาปฏิเสธถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังมองไม่เห็นพลังงานเงินยาปฏิเสธถ้าครูพูดคํานี้เพราะคุณจะรู้ได้ไงว่าครูพูดจริงหรือพูดไม่จริงเพราะคุณมองไม่เห็นพลังงานเงินฟังให้ดีนะคะแล้ไปสํารวจตัวเอง เชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณแต่ไปสํารวจตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกขาดแคลนกับการจ่ายอะไรออกไปคุณรู้ไหมคุณรวยยากมากเลยคุณยังมีนี่วนเวียนอยู่แบบเดิมคุณยังต้องมีภาระหน้าที่อยู่แบบเดิมแบบนั้นมันจะวนเวียนอยู่แบบนั้นเพราะเงินไม่ชอบพลังงานที่คุณเป็นอยู่เขาจะไม่ยอมให้คุณเป็นอิสระภาพทางการเงินเลยต่อให้คุณดิ้นรนแทบตายทํางานเงินเดือนเกือบแสนให้ไปสังเกตนะคะคุณจะแทบไม่เหลือเลย พอถึงเดือนจ่ายอะไรเบ็ดเสร็จคุณแทบไม่เหลือใช้เลยคุณอาจจะเหลือเหลือหลักพันหลักร้อยหรือบางคนติดลบเพราะพอคุณไม่เห็นพลังงานของเงินคุณจึงไม่เชื่อว่าเงินมีพลังงานนี่แหละคือมุมตายของคนนี่แหละคือมุมตายของคนที่ไม่รวยสักทีครูพูดจากความจริงนะคะครูเป็นคนที่พูดจริงเพราะอะไรเพราะไม่จริงเดี๋ยวโดนยึดคืนนั่นคือ คุณไม่รู้เลยว่าเงินนะคะเขาไม่ชอบพลังงานขาดแคลนเพราะเขาไม่ชอบเขาก็โอเค okay, แสดงว่ายายคนนี้มันไม่ชอบมั่งมั่ง,งคั่งคนนี้มันไม่ชอบรวยมันรวยไม่ได้หรอกมันรวยเสร็จแล้วมันก็คิดแต่บแบบนี้เดี๋ยวพอกูไปอยู่กับมันเยอะๆเป็นแสนเป็นล้านมันก็คิดกับกูแบบนี้เดี๋ยวกูก็หมดโอ้กูไม่อยู่กับมันหรอกกูไปอยู่กับคนที่พูดมั่งคั่งดีกว่ากูไปอยู่กับคนที่คิดแบบบวกบวกดีกว่าเพราะเขาจะต่อให้เราใหญ่ขึ้นโตขึ้นพลังงานเงินเขาไปคุยกันแบบนั้นเพราะพลังงานนะคะ เขาอยู่กับเราเขาหลับกลื่นของเราได้คุณค้ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกเนาะที่คนที่แบบว่าจะต้องจ่ายค่านี่แล้วมาลัลลามันไม่ง่ายไงมันถึงมีคนสําเร็จน้อยไงคุณเข้าใจหรือยังก็เพราะคําว่ามันไม่ง่ายไงมันจึงมีคนสําเร็จน้อยแล้วทาไมไม่เป็นหนึ่งในนั้นล่ะที่รักทําไมไม่เป็นหนึ่งในความคนสําเร็จน้อยล่ะจ๊ะทาไมจะต้องเป็นหนึ่งในคนล้มเหลวมาก ถูกไหมคะความบังเอิญไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้มีแต่ว่าคุณเชื่อมันได้มากแค่ไหนสิ่งที่มองไม่เห็นมันเชื่อไม่ได้เหมือนมีคนบอกว่ามีผีคุณไม่เห็นผีคุณก็ไม่เชื่อว่ามีผีเหมือนกันเลย NLP ก็เหมือนกันพลังงานก็เหมือนกันพอครูบอกว่ามีคุณบอกว่าไม่มีไม่ผิดเพราะคุณมองไม่เห็นครูบอกเฮ้ยผีมีอยู่จริงเฮ้ยไม่จริงกูไม่เคยเห็นก็ไม่ผิดก็คุณไม่เคยเห็นคุณจึงไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นคนที่ได้เปรียบคือใครคะก็คือคนที่เขาเชื่อไง ก็แค่นี้เองก็ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับเอาที่สบายใจอย่างเงี้ยค่ะถ้าวันนี้คุณนะคะมีเงินแต่คุณยังเอ้ยเสียดายนั่นคือคปล่อยคลื่นพลังงานออกไปเงินมันไม่เข้ามาหาคุณหรอกคะ่ะเพราะคุณเสียดายคุณก็เอาเท่านั้นแหละแต่คนที่เขามั่นใจว่าเขาปล่อยคลื่นพลังงานความรวยออกไปเขามั่นใจเขาถึงปล่อยออกไปคุณว่าจริงไหมแรงสะท้อนกลับเหมือนการโยนลูกบอลคุณโยนออกไปเท่าไหร่มันเด้งกลับแรง กว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัวเหมือนเงินคุณปล่อยพลังงานเงินออกไปเท่าไหร่เงินจะสร้างพลังงานกลับมามากเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากบอกพวกเราทุกคนนะคะว่าวันนี้คุณปล่อยพลังงานอะไรออกไปคุณต้องการอะไรคุณอยากช่วยเหลือโลกใบนี้จริงไหมเพราะครูนี่แหละจะพาคุณใช้ NLP แล้วไปจับล้านได้จริงเพราะครูทํามันมาแล้วหลายคนที่อยู่ในเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านจับเงินล้านได้จริงมาไม่รู้กี่คนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากถ้ามีหนึ่งคนทำได้เราก็ทำได้โอเคไหมคะอย่าดูถูกศักยภาพตัวเองอย่าดูถูกตัวเองเป็นอันขาดจงชื่นชมตัวเองว่าฉันแม่งโคตรเก่งฉันโคตรเก่งโคตรสวยโคตรรวยโคตรมหาสเสน่ห์ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอุย้ยขอบคุณนะที่ฉันมีอวัยวะครบขอบคุณนะขอบคุณมันทุกสิ่งทุกอย่างเพราะถ้าไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใครโอเคไหมคะ